วันนี้พวกเรา HeHaa TV จะมาเล่นเกมหนีซอมบี้กันที่ HarborLand เทอร์มินอล21 พระราม 3 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าใครจะหนีซอมบี้เก่งที่สุด ตามมาดูกันเลย
ตะโลตะโลตะโล มาแล้ววัน
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ HarborLand เทอร์มินอล21 พระราม 3 นะคะ ซึ่งที่นะคะก็จัดอยู่ในธีม Wonder Sea นะคะผจญภัยโลกแฟนตาซีใต้ทะเลนะคะผม ลืมไปที่เงียบแบบนี้เพราะว่า
เราเล่นอะไรวันนี้
ในนี้มีซอมบี้
เฮ้ยแล้วรู้ป่าวว่าใครเป็นซอมบี้ อะไรมึงไม่ใช่ไม่ใช่
แมวแก่
ซอมบี้
อะไรอะไรเนี่ยน่ากลัวแบบไม่ต้องแต่งหน้าก็ซอมบี้อยู่
อุ้ย โหแรงโพด ง่ายเพื่อนกูวะ เพื่อนกูวะ
ก็ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเล่นเกมหนีซอมบี้กันในนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลยดีกว่าค่ะไปเลย
กติกาการเล่นเกมหนีซอมบี้จะแบ่งเป็น 2 ฝ่าย ฝ่ายซอมบี้และฝ่าย Survival ฝ่ายซอมบี้จะชนะก็ต่อเมื่อกัด Survival ให้หมด ฝ่าย Survival จะชนะก็ต่อเมื่อหาของทั้ง 5 ชิ้นกลับมาที่ safe zone ของที่ต้องหาก็จะมี 1. ดาบ 2. ปืน 3. ธนู 4. ยา 5. เสบียง อาวุธต่างๆ สามารถทำให้ซอมบี้ช้าลงได้ ส่วนยาสามารถรักษาเพื่อนคนที่ตายได้1ครั้ง safe zone ซอมบี้จะไม่สามารถเข้าได้
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ safe zone ของพวกเรานะคะ เราจะต้องเอาของทั้งหมดนะคะ มาไว้ที่นี่เราถึงจะชนะ
ใช่แล้วซึ่งอันนี้เป็นโซน Harbor Legend View
ต้องวางแผนก่อนแผนของเราก็คือให้ซีนอะไปยืนเต้นก่อนยืนเต้นอย่างนี้ แล้วมันก็หัวร้อน
เพื่ออะไร
ไม่ใช่
แผนของเราคือไม่มีแผนไปเลยปะ
โอ้ยข้าว
ไปแล้วเหรอ ไปเหรอ ซอมบี้อยู่ ไปไหนอะเอาตามพี่เมย์ดีกว่า ไปแล้ว เจอซอมบี้โอ้ซอมบี้กันตาย
ไม่มันเข้าไปเลย โอ้ยกิน
ไปเลย
โอเค
เราให้คนอื่นเว้ย ไปหาเก็บของแล้วเราสองคนอยู่เนี้ยนอน
เมกาเคลเวอร์ฉลาดสุดๆ
นอนรอ
เฮ้ยมึงเดินช้าๆดิมึงเป็นซอมบี้อะ
นี่ไงเนี่ยเดินช้า
มึงเดินช้ายังไงน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเต้นดิมึงเป็นซอมบี้มึงห้ามเต้นดิ กูเสียเวลากับมึงเนี่ย ยืนเต้นอยู่ได้
อย่าเข้ามากูตี มึงดูกูมี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซอมบี้ซอมบี้
ข้างบนข้างบน
มา
เฮ้ยฟังแรงจังเลย
มาดิกูฟังนะมาดิเฮ้ยกู
ตีตีตี ตี ตีตี ตีตี เฮ้ยเมื่อกี้ยัง30อยู่เลยตีอีกแล้ว
อันนี้
ตีเฮ้ยมันนับใหม่อะ เก้ามันอะ
ไม่เดี๋ยวฟันแล้ว
ฟันแล้วฟันแล้วมาแล้วไง
ฟันแล้วนี่
ฟันแบบมันไม่สโลตอนกัดไง
ไม่สโลตอนกัดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวลองฟันดิ
ไอ้
ตายแล้วตาย
ก็บอกทำอะไรได้อะ
ตอนนี้น้องพันธุ์รู้อยู่คนเดียวว่าธนูอยู่ไหน แต่เพราะว่าเราเห็นของเจมตีแล้วอยู่กับเจมตีแต่ธนูน้องวันรู้ เพราะฉะนั้นเราจะไป เอาเลือดไปแตะบอล ช้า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  ช้าช้าช้านะช้านะ ช้าไว้
จริงๆก็ของไว้นู่นได้
ช้าไว้
ชุบแล้วบอลชุบแล้ว
ไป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 อ๋อไม่ทำ
ไป บอลมัน ไม่ได้ ไปแล้ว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 
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ อ้าว เขามีคือ Mission Impossible What the fuck ออกไป ออกไปมีอาวุธออกไปตายตะโล ตะโลตะโลตะโล มาแล้ววัน ทำไมคุณวิ่งเร็วจัง
คนละคนคนละคน
สโล ไอ้ตีตีมาตีมาสโลมาดิ
นี่นี่ เข้า ครับมาเอา4-5 รอบแล้วเนี่ย
นี่มันจอห์นสโน
มาเอาเร็ว
นี่มันจอห์นสโนสู้กับไวท์วอล์กเกอร์
ไอ้คิวมาคิวมานี่
อันนี้หนึ่ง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 
ไอ้ชีไอ้นี่ไว้ตีไว้ตีไว้ ตีไว้ตีไว้ ตีไว้ตีไว้
ปันปันแอบปันปันแอบ
โอ้ ขับจักรยาน
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
มัน
กัดได้กัดได้
มันแค่ช้าเฉย
ตอนไว้ตอนไว้
อยู่กับใคร
เริ่มแล้ว
เริ่มนานแล้ว
เข้ามาอันนี้ พอตรงนี้มันกินได้
วางแผนเสร็จแล้วไปแล้ว
เพราะหนังเพชร
จริง ไม่ใช่แล้วก็ไปดื้อๆไปจริงดื้อๆอย่างเงี้ย
ไม่ปากกลัว
เฉียบังมังมาข้างบนนี่เฮีย ปืนกูเจอปืน ปืน ปืน
ต้องเดินช้าๆดีกว่า
ขึ้นใจคิวขึ้นไปเลย
ผมจำไม่ได้ตอนนี้ไอ้ตีนตาย
ไม่ได้ดูมันตาย เฮ้ยเอาไปเฮ้ยเอาไปต่อ เฮ้ยซอมบี้ละไอ้มันลำกู มันลุมกู ซอมบี้ลุมกู ซอมบี้ลุมกู ไอ้บ้า
เดี๋ยว
สวย มาเป็นไป สโลว์ไม่โดนไม่โดน
อย่าทิ้งกูยิงมานี่เลยเต็มมาทางนี้
อุ้ย
ไม่พักก่อนไง เจมมา
ตลกครบแล้ว
ไปช่วยเจมมาหน่อย ช่วยเจมมาตรงนู้น
เอาเดี๋ยวให้อยู่ยิง
ยิง
ช้าให้ก็ได้
พี่ปลอดภัยที่สุด
ไม่เดี๋ยวพี่ลงยิงให้
เอาให้ได้เลยป่ะเรามันปลูกพืชเดี๋ยวมันยิงเราตาย ดีใช้เป็นดาบเลย ถ้าเป็น ถ้าเล่นเกมออนไลน์แล้วเจอไอ้นี่เอาลูกธนูไล่แปะแปะแปะตะโบกดออกเกม report อ่ะ ใช้โปรครับใช้โปร
ช่วยมึงหนีดิ
ไปไปไป
วิ่งคนละทาง เออขี้โกง
อันนี้ซอมบี้ที่เดินช้านี่
กด report ได้ไหมในสามตัวเนี่ย
ยิง ไม่มีกระสุนอ่ะ ยิง
เจ็บไหม
ขึ้นมาขึ้นมา ออกไปออกไป
อย่าตีอย่าตี
เอาไปเอาไป
ไม่เหลือเจมตีคนเดียวชนะแล้ว
ไอตีเข้ามาดิตี
ไอตี ไอแต่พี่เรามาช่วยพี่นี่ ตีมาตีมาตี ตี
สไน
เจม
ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
และก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นเกมหนีซอมบี้ใน HarborLand Terminal 21 ที่พระราม 3 ค่ะ
ใช่แล้วสรุปไปยังไง
1-1 ซอมบี้1คน1
แปลว่าเสมอกันก็ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะแต่ว่าคนก็คงชอบที่เราเล่นอย่างนี้เราก็จะมีให้ทุกที่เลย
เปลี่ยนซอมบี้บ้างนะ เหนื่อยไม่อยากโดนตีแล้ว
เหนื่อยมาก
เนื้ออาวุธบ้างนะ
เหนื่อยมาก
ตั้งแต่เห็นไอ้เกมกัดธนูไว้กูก็ยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้เลยเหรอ
ตั้งแต่เอาธนูเข้าหัว
ก็ถ้าใครนะคะที่อยากมาเล่น HarborLand แบบพวกเรานะคะก็สามารถมาได้ที่ HarborLand Terminal 21 พระราม 3 นะคะมาได้เลยที่ชั้น 5 นะคะข้างโรงหนัง SF ค่ะ
และที่นี่นะคะมาในธีมอะไรคะ
Wonder Sea ผจญภัยในโลกแฟนตาซีใต้ทะเลค่ะ
อะไรอ่ะ
สำหรับนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย คุณนึกว่าจะวันเดอร์แลนด์
ทำไมวะเอาอยู่ใต้น้ำไป
เป็นปัญญาอ่อน
ไม่อยู่ใต้น้ำมึงพูดได้ไง